เป็นท่วงทำนองอันแสนไพเราะไพเราะ
ไพเราะ สนุกสนาน
สนุกสนาน We are Euphonie
อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แมรี่สีชมพู Euphonie ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพเพสีครีม Euphonie ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอปอสีส้ม Euphonie ค่ะ
ปอปอ สวัสดีค่ะ ส้มส้มสีม่วง Euphonie ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอลฟี่สีเขียวมิง Euphonie ค่ะ โอ้ยเสียงเชียร์แบบสุดยอดสุดยอดไปเลย่เนาะ
ใช
โอ้โห
โห
วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้ว
จริงโอ้
แล้ววันนี้เราอยู่ที่งานอะไรคะพี่คิว
อ๋อวันนี้เหรอคะ เอออยู่ที่งาน
ไอดอลหนึ่ง
งานเอองาน
ไอดอลหนึ่งมัสลี Colorful Idol ค่ะ
เอาว่า
เย้
เอ้โอ้
เอ
บรรยากาศขมุกขมัวเหมือนกันเลยนะเนี่ย เห็นความสวยของเราชัดแจ้งจัดแจ้งในใจไหมจ้าวันนี้
เออวันนี้สีกระโปรงใครเด่นสุดพูด
ไม่รู้หันไปแบบ
ไม่รู้แต่
ไม่ได้นัดหมาย หันไปแบบไม่ได้นัดหมายอ่าวันนี้พวกเราก็มาในธีมของสาว Y2K วงอื่นเขาเล่นกันไปแล้ว Euphonie ก็ขอเล่นบ้าง มาช้าแต่มานะอีอี
มาที่
เออ
อ่ะก็ถ้าใครอยากจะเก็บชุดนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็อย่าลืมมาเช็คอินกับพวกเราได้ในเวลา6โมงครึ่งถึง2ทุ่มนะคะ
ใช่แล้วนะคะ นอกจากเชกินะคะ พวกเราก็ยังมีขายรันเชกินะคะ มีพิเศษสุดๆ มีเมมละห้าเมมละเจ็ดใบเนาะเออ
เจ็ดเจ็ด
รวมกัน 30 ใบนะ ถ้าใครอยากจับจองก็ไปซื้อได้ที่บูธเลยนะคะ
เลือกเมมได้แต่เลือกโค้ดไม่ได้นะคะ
35 35 เออ แล้วก็นอกจากนี้ยังมี photo set ขายอยู่นะคะ SSR ยังออกไม่หมดเลยสำหรับใครที่อยากซื้อก็ไปเจอกันที่บูธได้นะคะ ซื้อได้เลยนะคะ
บอกเลยว่าของมันต้องมีนะทุกคน SR แบบว่าทุกคนสามารถเอาเพราะเราเซ็นในเลนได้ ได้คุยทั้งสามนาทีแน่ คุ้มไหม
คุ้
คุ้มเนาะเก่งเลิศเออ
ม
อ่าแล้วนอกจากนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยในเดือนมิถุนายน พวกเรา Euphonie ก็จะไปเอเชียทัวร์ค่ะ โดยไปที่ประเทศอินโดนีเซียและประเทศญี่ปุ่นค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจสยามดอลและเพจ Euphonie Official นะคะ
ใช่อู้ตื่นเต้นตื่นเต้นโอเค งั้นก็เราก็ไปสนุกกับเพลงต่อไปของเรากันดีกว่านะคะ เอ
เย้